ครับ ถือโอกาสสวัสดีพี่น้องครับ แฟนๆ ยูทูบ ทางช่องหมอลำจำนง Chanal นะครับ มื้อนี้มีโอกาสมาติดตามถามข่าวหมอลำเวียงชัยนะครับ หมอลำเวียงชัยเป็นหมอลำที่โด่งดังพอสมควรครับพี่น้อง คิดว่าคือสิอยู่บ้านอยู่ซองอยู่มื้อนี้ ติดตามถามข่าวเพิ่นก่อน โอ้ อันนี้บ้านเพิ่นครับพี่น้อง บ้านเพิ่น แสดงว่าอยู่นาครับ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่พี้ละ อยู่บ่เนาะหมอลำเวียงนี่เนาะ ห้วย อยู่อยู่ตัวนี่ ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาติดตามถามข่าวนี่ล่ะ
โอ้ ครับ
ว่าอยากให้ลำให้ฟังจักกลอนสองกลอนลงยูทูบไว้ พอได้ให้พี่น้องลูกหลานได้เบิ่งกัน
ครับ
ก็สิสัมภาษณ์แหน่เล็กๆน้อยๆนี่ละ
ครับ
อันนี้แม่บ้านเนาะนั่งอยู่นี่เนาะ
แม่บ้าน
ลูกเต้าไปไสหมดเนาะครับนี่
ลูกเต้าก็ไปกรุงเทพ
ไปกรุงเทพฯ กรุงไทยทำการทำงานเนาะ
ครับผม
ครับ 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 โอเค เดี๋ยวผมสัมภาษณ์ต่อ
นั่งมันหยอมันลูกๆ คอเล่นบ่ได้เลย กินเหล้าหลายในคอแตกคอแตนแน่
ครับ ถือโอกาสสวัสดีพี่น้องแฟนๆ ยูทูบทางช่องหมอลำจำนง Chanal นะครับ มื้อนี้นำพาพี่น้องมาพบกับหมอลำเวียงชัยนะครับ เป็นหมอลำที่มีชื่อเสียงพอสมควรครับพี่น้อง หลังจากที่โควิดเข้ามาพา ก็เลยบ่ค่อยได้ลำกัน สำหรับมื้อนี้ก็มาติดตามถามข่าวเพิ่นนะครับ ถือโอกาสสวัสดี
สวัสดีครับ
หมอลำเวียงเฮา
สวัสดีครับผม
ครับ เป็นจั่งใดซุมื้อนี้ แต่ข่าวเซาลำไปเฮ็ดหยังแหน่
ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ้านเฮานี่เนาะ
ครับผม
อีสานบ้านเฮาจักสิไปเฮ็ดหยังคือว่านั่นล่ะ
ครับ
อายุจักปีเดี๋ยวนี้
อายุก็ 40 กว่าแล้วครับ
40 กว่าแล้วเนาะ
ครับผม
ไปลำนำไผแหน่ครับแต่ก่อน
ไปก็ไปลำนำอาจารย์ออดน้อยแหน่นะครับ ก็ไปลำนำเพิ่นนะครับ ไปซอยเพิ่น
ไปซอยเพิ่น
นะครับ ครับ เป็นลูกทีมเพิ่น
ไปออดน้อย นะครับ ลูกแม่มูลนี่บ่
ลูกแม่มูลก็ไปครับ อ๋อ นำอาจารย์มูลแหน่ อาจารย์ดำไม่เดิมก็ไปครับผม
ครับ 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 ไปนำเพิ่นหลายหม่องหลายบ่อนแล้วก็ไปหลายเวทีอยู่บ้านเถาะ
ครับ
ลำซิ่งลำยาวก็ไปอยู่
ลำซิ่งลำยาวก็ไปเป็นบางตอนอยู่ครับ ก็ไปอยู่
ครับ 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 พักลำมาจักปีแล้วครับ
พักลำมาประมาณ มาแต่ก่อนโควิดอยู่ครับ ประมาณ
แต่ก่อนโควิดอยู่เนาะ ก่อนโควิดหลายปีเติบอยู่
ครับผม
บ้านเกิด บ้านอยู่นี่อยู่บ้านหยัง
บ้านร่องน้ำคำครับ
ร่องน้ำคำโดยตรงเลยเนาะ
บ้านร่องน้ำคำ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ลูกเมียก็มี
มี
มีลูกจักคนครับ
มีลูกอยู่สามคนครับ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงสอง ผู้ชายผู้หนึ่งครับ
ผู้หญิงสอง ผู้ชายผู้หนึ่ง ครับ ได้ไผได้เขยหมดแล้วบ่หรือจั่งใด
ก็ได้ผู้หนึ่ง
ได้ผู้หนึ่ง
ยังสอง
ยังสอง
ครับผม
ยังเป็นบ่าวอยู่
ครับ
ลูกชายหล่าบ่
ลูกชายหล่ายังเป็นบ่าวครับ
ครับ ปกติก็ใช้ชีวิตกับบ้านนอกเฮาแหละเนาะ
ครับผม
แต่ละมื้อก็ทำมาหากิน แล้วช่วงนี้ผมจะว่าอยากให้หมอลำเวียงนี่ลำให้ฟัง
อ๋อ
จักก่อนเด้อ ลำมันม่วนให้พี่น้องฟังผมก็จะอัดใจ YouTube ลง YouTube ไว้ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับฝากพี่ฝากน้องทางช่อง YouTube กดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับอันนี้คือหมอลำเวียงชัยหากว่าพี่น้องทางตำบลหนองหัวช้างอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษหรือว่าทั่วประเทศไทยเฮานี่ล่ะนะครับและเห็นหมอลำผู้นี้คือหมอลำเวียงชัยหากว่าได้เห็นได้พบได้พ้อก็ทักทายกันได้พี่น้องถามข่าวถามข่าวกันได้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องนำกดไลค์กดแชร์เพื่อว่าพี่น้องบ้านเฮาสิได้เห็นหลายคู่หลายคนนะครับอันนี้ก็คือบันทึก YouTube ไว้บันทึกวิดีโอไว้ลง YouTube ไว้ให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับช่วงนี้ก็สิถือโอกาสให้เพิ่นลำให้ฟังจักก่อนอ่ะอันนี้ไม่เฮาลองๆเด้อเดี๋ยวผมเปิดเสียงแคนจังหน่อยก่อนเสียงแคนก่อน
โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องลายหลากมาเสียดายยานแต่ไอ้นี่เท่าก่อนละนะ
เยี่ยมเยี่ยม
เหลือบาดนี้ยามเมื่อเห็นแก้มอ่อนสาวสำเร็จสาวโอ้ยสำน้อยเว้ยคือสิเท่าว่าบ่เป็นโอ้ยได้ละแฟนโอ้ยละนางเหลือบาดนี้บาดว่าเดือนละฟ้าบาดว่าเดือนละฟ้าที่ป่ากำดำสลัวนี่แล้วท้องฟ้าเป็นมัวมัวทั่วทลังบอกข่าวแจ้งการแสดงออกในเรื่องนาสองเมืองเมืองสองบ่าวหรือเท้าดาบประคันชัยคุณผู้ฟังได้นั่งท่านี่มาแล้วตั้งแต่เว้นและยังบ่ทันได้เห็นหน้าพาขันชัยออกมากล่าวสาวสำเร็จสาวโอ้ยสำน้อยได้คอยท่าสอง พอตี 1 พอตี 2ต้องได้เจอเด้อกันแท้แม่บาคำฟังลำอยู่สู่พนน้องแฟนพนน้อง เจ้ามีพ่อบักน้อยนอนคอยท่าว่าอยู่เฮือน ละเดือนละทีปีละครั้งเดือนละทีปีละครั้งมาฟังลำผัวนำวาย โอ้ยฟังพระเอกน้อยสิลำเว้าดอกอ้อยใจ ละเมื่อสากรก็ได้ โตก็ได้ ไปนำผัวเจ้าศาลา เสียเวลาหยอดน้ำเต้า สำหรับพี่หมอลำขอแน่เด้อห่อเขายามเมื่อเช้าสิส่งทาน บัดว่าผัววังทิมมาเถื่อหลังจังยิ้มใส่ ส่งข่าวไปบอกข้าไว้ว่าผัวทิมปล่อยวาง ละคันแม่นเป็นแม่ห้าง ละคันแม่นเป็นน้อแม่ห้างสิหมายแกบ่มีตีนี่แล้ว คันเจ้ามีผัวของอายต้องมีลิขิตอยากอายว่าชาวบ้าน อาวาสสารลำแล้วมีแนวใดให้เจ้าว่า ชาวคณะ เวียงชัยขออาสาเด้อรับไทยเด้อรับไทย สิลำให้ บ่คิดเงินโอ้ยเด้อละแฟนเอา โอ้ยละนาม ขอสบายดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับผม ขอบคุณครับสำหรับ เสียง ปรบมือนะครับ สำหรับมื้อนี้ ก็ได้คุยกับอาจารย์เพิ่นได้มาเยี่ยมยามถามข่าวครับผม
ติดตามถามข่าว
ครับติดตามถามข่าวกันเนาะครับ
ขอขอบคุณพี่น้องนะครับแฟน ยูทูบทุกหม่องทุกบ่อน นะครับนี่คือ เสียงหมอลำเวียงชัยนะครับลำสู่พี่สู่น้องรับฟังนะครับ สุดยอดน้ำเสียงยังเจ๋าคือเก่า นะครับเดี๋ยวสิพาไปอัดแผ่นอยู่ จัก 2-3 แผ่น ก็ได้เปิดให้พี่น้องฟังกันโอ้ยเสียงสุดยอดนะครับ สำหรับท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องสุขุสุขคนอยู่แดงไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนนะครับความสุขความเจริญความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีถือโอกาสสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม